เมื่อจิตทั้งหลายทั่วมหาอนันตจักรวาลที่นับไม่ได้นะ infinity เลยนะ อุปมาแบบนี้อีกอย่างหนึ่งพวกเรานิ้วสองนิ้วไปหยิบดินขึ้นมา มนุษย์มีแค่นั้นแหละ แล้วเม็ดดินที่อยู่เต็มโลกเลย นับไม่ได้เลยไม่รู้กี่ล้านเม็ดนะ นับไม่ได้เป็น infinity เนี่ย นั่นคือดวงจิตทั้งหมดเลย ที่ยังไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของการที่พาดวงจิตทั้งหมดกลับคืนสู่ธรรมธาตุเดิมให้หมด เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนด้วย ไม่ใช่แค่มาบรรลุธรรมนะ แต่หมายถึงว่าต้องพาทุกดวงจิตพ้นจากวัฏฏะให้หมด พระอาจารย์จึงได้แสดงธรรมแต่แก่นของพระศาสนาประกาศให้พวกเราได้รู้ว่า ลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อเอง จะทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้าทั้งหมดเอง ลูกจะรื้อสัตว์ขนสัตว์พาดวงจิตทุกดวงจิตพ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมด จะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายในวัฏฏะอีก วัฏฏะต้องจบลงในยุคนี้ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ใครไม่ทำเราจะทำเอง พ่อเหนื่อยมามากแล้ว ลูกจะทำให้มันสำเร็จเอง ลูกจะแสดงเฉพาะแก่นของพระศาสนาเท่านั้น ธรรมะจะง่าย ผู้ได้ฟังธรรมะนี้แล้วจะบรรลุง่าย ธรรมะที่ถูกปิด ลูกจะเปิดให้โลกได้รู้ ว่าพวกเราทั้งหลายคือจิต ซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่เป็นเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าใสๆในมหาอนันตจักรวาล จิตพวกเราเป็นธาตุชีวิต เขามีชีวิตนะ เขาเป็นธาตุที่ไม่ไปไม่มาใสๆเลย กลืนไปกับทุกสรรพสิ่งเป็นธาตุชีวิต เขาเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งด้วยตัวเขา เนี่ยเขาสร้างไอ้เสียงนี้ขึ้นมา กระเพื่อมเนี่ยมันสร้างอาการกระเพื่อมนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือจิตตสังขารเนี่ย จิตเราเป็นธาตุต้นกำเนิดได้สร้างนามธาตุขึ้นมา ทำไมถึงสร้างได้ก็เขาเป็นธาตุชีวิต นางบาลีกล่าวไว้ว่ามโนปุพพงคมา ธมฺมา มโนเสฏฐา มโนมยา ธรรมธาตุนี้มันมีมาก่อนทุกสรรพสิ่งเลย แล้วมันเป็นใหญ่เป็นประธานด้วยทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยธรรมธาตุนี้บอกให้นะ มันสร้างนามธาตุขึ้นมาแล้วมันก็สร้างรูปธาตุขึ้นมาด้วย มันสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาเลยเกิดมาจากไอ้ต้นธาตุของพวกเรานี่แหละ เพราะงั้นเนี่ยเมื่อจิตของพวกเราได้ แรกเริ่มเนี่ยมันยังไม่มีองค์ความรู้แห่งปัญญาพูดแบบนี้ชัดขึ้น จิตพวกเรายังไม่มีองค์ความรู้แห่งปัญญามันถึงได้แตกออกมาเรียนรู้ กับสิ่งต่างๆ เข้าไปอาศัยในภาชนะน้อยใหญ่ แล้วก็หลงในภาชนะเหล่านั้นเรียกว่า เป็นร่างกายสิ่งมีชีวิตขึ้นมา เมื่อเราลองเอาจิตออกจากร่างกายดูร่างกายนี้จะเน่าจะล้มทันทีเลย เพราะอะไรเพราะไม่มีชีวิต มีร่างกายมีสมองมีหัวใจแต่ไม่มีชีวิต เพราะไม่มีจิตไปอาศัย เมื่อจิตไปอาศัยเมื่อไหร่ถึงมีชีวิตขึ้นมาได้ เข้าใจนะ ธาตุชีวิตเป็นธาตุที่มันเรียนรู้ได้ด้วยตัวของมัน จิตเราเป็นธาตุเรียนรู้เขาทำไมถึงต้องเรียนรู้ เขาต้องการที่จะ เรียนรู้ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่แค่นั้น จิตพวกเราเขาไม่มีรูปร่างนะ เขาใส ว่างเปล่าบริสุทธิ์สุดๆถ้าเปรียบเสมือนก็คือเป็นธาตุใสๆที่มันใสประกายพรึก มันเป็นธาตุที่ใสประกายพรึกมากจิตพวกเราใส ไม่มีรูปร่างเลยใสยิ่งกว่าใส นั่นแหละเป็นเนื้อแห่งมวลพลังงานที่มีความบริสุทธิ์หนาแน่นสุดๆมีพลานุภาพสร้างทุกสรรพสิ่งได้หมดเลย ที่โดนนามธาตุเกิดขึ้นมาจากไอ้ต้นธาตุแห่งจิตพวกเรานี่แหละบอกให้เสียงเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ย เกิดขึ้นมาจากต้นธาตุนี่แหละ จิตพวกเราเขาเรียนรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเอง สังเกตไหมตอนที่พวกเราเป็นเด็ก จิตพวกเรามาเรียนรู้ทุกอย่าง พ่อแม่พูดอะไรไม่รู้แหละพ่อแม่ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาจะเรียนรู้ได้โดยธรรมชาติแห่งจิตเอง เรียนรู้จนเขาเริ่มพูดได้เรียนรู้จนเขาเริ่มขยับเยื่อนร่างกายได้เริ่มบังคับร่างกายได้ เริ่มคิดเริ่มนึกเริ่มมีอารมณ์ เริ่มรับรู้เริ่มใช้อาการเริ่มใช้เครื่องมือ ได้อย่างคล่องแคล่ว พอร่างกายเริ่มแก่เริ่มไม่ไหวแล้วจิตก็หลุดออกมาไปหาร่างกายใหม่